อรุณสายอะวันนะทุกคนวันนี้กลับมาเจอกับเซแล้วนะ ใช่เรากลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่วงป้ายยามังฮวา บอกได้เลยว่าเรื่องนี้ มันเป็นโรแมนต์แฟนตาซีที่แบบไปอีกขั้นหนึ่งแห่งเนื้อเรื่องเลยค่ะ กับเรื่องที่มีชื่อว่า ปิดโหมดความเจ็บปวดไว้แล้วนี่คะใช่เรื่องนี้นี่แหละ ก็เดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมาก เราจะมาเริ่มอธิบายกันเลย เพราะว่าเรื่องนี้เราต้องตั้งใจอ่านประมาณนึง บอกได้เลยว่าเนื้อเรื่องนี้ห้ามพลาดตรงไหนแม้แต่จุดเดียวเลยนะ ทุกคนคิดว่าอาเจผมดำที่ดูเป็นผู้ใหญ่คนนี้กับน้องเต้าผมชมพูที่เหมือนกับสายไหมคนนี้ เขาจะใช่คนเดียวกันไหมนะติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือ ใช่และไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าอาเจ๊ผมดำคนนี้เป็นผู้เล่น ส่วนน้องผมชมพูนี่ก็คือ บทบาทของนางเอกในเกม วี อาร์ ที่เกมนี้มีชื่อว่า
แรซองแด
ไม่ต้องถามว่าทำไมใช้ซิริอ่าน เพราะว่ามันอ่านโคตรยากเลยยังไงล่ะ เกมนี้เป็นเกม วี อาร์ โลกเสมือนจริง ก็ในยุคของเรื่องของนางเอกเราตัวหลักเนี่ย บอกได้เลยว่าเทคโนโลยีไปไกลมาก ทำให้มีเกมแนวโลกเสมือนจริงต่างๆ แบบเกิดมาเยอะมากสุดๆ แต่เกมที่อาเจเลือกเล่นนี้ ก็คล้ายๆแนว เอ็ม เอ็ม โอ Open World เลย แล้วเราสามารถสวมบทตัวละครเป็นนางเอกได้ แล้วก็เพิ่มความสัมพันธ์กับตัวละครในเกม ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีดังนี้ค่ะ อิเลียพระเอกของเรานั่นเองพ่อหนุ่มผมดำที่จะดูซึนแต่ก็รักเราสุดๆ อาเจ เจ้าของหอคอยนักเวท เจเซเลน่าเอ้ยตายชื่อเหมือนฉันเลยแต่เจ๊เคยแบบ สวยตะโกนมาก ก็เราขอแนะนำสองคนนี้ก่อนนะคะที่เป็นชื่อ ส่วนองค์รัชทายาทแล้วก็นักบวชที่หน้าแบบโชตะสุดๆ แต่น่ารักนะ ที่เหลือแนะนำให้ไปอ่านเองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเป็นการสปอยมากเกินไปค่ะ เฮ้ๆถ้าถามว่าเส้นเรื่องเรื่องนี้เป็นยังไง ก็อธิบายได้ว่าอาเจอิลีน่าก็นางเอกอาเจผมดำของเรานั่นแหละค่ะ คือการที่เซเคยเกริ่นไปว่าเจ๊แกอยู่ในยุคแบบอนาคตมากๆ ก็มนุษย์ทุกคนก็จะถูกผลิตมาจากโรงงานเดียวกัน แต่ก็มีเลือดเนื้อเชื้อไขเหมือนคนปกตินั่นแหละ แต่ก็จะรู้อายุไขตัวเองค่ะว่ามันสุดได้ที่กี่ปี แล้วก็จะมีการแบ่งชนชั้นระดับสูงสุดก็คือ A ส่วนอาเจ๊แกเป็นอาชีพแฮกเกอร์อันดับหนึ่งเลย แต่ดันไป เกิดเรื่องแบบ การผิดพลาดตอนเกิดนิดๆหน่อยๆทำให้เจ๊เขามีอายุได้อีกแค่สามเดือนค่ะ เจ๊แกก็เลยตัดสินใจว่า โอเค ไหนๆก็เล่นเกมนี้จนได้มาทั้งหมด เก้าสิบเก้ารอบแล้ว แล้วผู้พัฒนาก็เลยส่งไฟล์แบบรอบพิเศษรอบที่หนึ่งร้อยมาให้เจ๊แกเล่น เจ๊แกก็เลยตัดสินใจว่า ไหนๆก็จะตุยในสามเดือนนี้ขอเอาให้สุดเลยดีกว่า แล้วน้องนางเอกที่อาเจ๊เราต้องไปเล่นบทบาทนางเอกของเกมนี้ น้องมีชื่อว่าอนาตาเซีย หรือแม่หนูอาชานั่นเอง มีบทบาทเป็นผู้กล้าและใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ แต่ปัญหาก็คือ รอบที่หนึ่งร้อยเนี่ยมันมีเรื่องแปลกเต็มไปหมดเลย แม้กระทั่งแพ้พลังเวทเอ่ย แล้วตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็เหมือนจำรูทก่อนก่อนได้ ที่เขาคิดเหมือนว่าเป็นแค่ความฝัน แต่มันคือรูทก่อนที่เจ๊เคยเล่น คือตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีค่าความสัมพันธ์เริ่มต้นที่ศูนย์ใช่ไหมล่ะ แต่ว่า รอบนี้มันดันเริ่มแบบสูงสุดๆเลยนะสิ แล้วมันเหมือนเกิดบั๊กอย่างอื่นขึ้นด้วย คือผู้เล่นคนอื่นที่เล่นเกมนี้ อยู่ดีๆก็เข้าเกมไม่ได้ หรือบางคนที่เล่นอยู่ ทั้งๆที่มีค่าสัมพันธ์กับตัวละคร แต่ตัวละครเนี่ยกลับเมินเฉยไม่สนใจเลย แต่อยู่ดีๆ หลังจากนั้นทุกคนก็เล่นไม่ได้แบบปึ๊บทั้งเซิร์ฟ มีแต่อาเจคนเดียวเนี่ยที่ login เข้าไปได้ แล้วมันมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ เหมือนเวลามันดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ต่อให้เจ๊เขาจะ logout ออกมาแล้วก็ตาม พอเจ๊ในโลกจริง logout หรือว่า โรคกำเริบปวดหัวหรืออะไร ตัวละครในเกมเจ๊ก็ดันเป็นลมหมดสติ แล้วเวลามันก็ดำเนินต่อแล้วทำให้ เหล่าทุกตัวในเกมเป็นห่วงเจ๊กันหมดเลย คือแบบฮะ เหมือนตัวละครมีชีวิตจิตใจขึ้นมาจริงๆ แล้วรักเจ๊ ที่เป็นตัวละครนางเอกแบบจากใจพวกเขา เพราะพวกเขามีความทรงจำที่รู้สึกเหมือนแบบเราเคยเจอผู้กล้าคนนี้มาก่อนนะ แล้วรักแบบ คลั่งรักมาก บอกได้เลยว่าหนึบหนับสุดๆ แต่มันก็มีเรื่องน่าเศร้าใจอย่างหนึ่งคือ เจ๊เขาจะอยู่ได้แค่สามเดือนนะ แล้ว มันจะมีโอกาสไหมนะที่เจ๊จะสามารถเข้าไปอยู่กับพวกตัวละครทุกคนที่เจ๊รักในโลกแห่งนั้นได้ ซึ่งเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงกันต่อก็ แนะนำให้ไปอ่านต่อได้เลยที่คาคา Webtoon เดี๋ยวทิ้งช่องทางถูกลิขสิทธิ์ไว้ใต้ล่างคลิปให้นะคะ ก็ถ้าใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ สนับสนุน VTuber ผู้ไร้รายได้ด้วยการ donate ได้นะคะ วันนี้ต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปอ่านกันนะคะเรื่องนี้